กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Sketcho วิดีโอในวันนี้จะเป็นการสรุป quest ของ map ที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาใหม่ในเกมนะครับโดยบทนี้จะมีชื่อว่าชอค์ขาวและมังกรดำโดยผมเนี่ยจะทำการแบ่งเป็น EP นะครับเนื่องจากเนื้อเรื่องใน map ใหม่เนี่ยจะค่อยๆปล่อยออกมาเรื่อยๆนะครับจะเป็นยังไงกันนั้นเชิญรับชมได้เลยครับ เริ่ม quest มาเราจะเดินเล่นอยู่ที่เมืองมอนสเตดเราและไพมอนนั้นสงสัยว่าร้านนักเล่นแร่แปรธาตุนั้นทำไมถึงได้เปลี่ยนคนดูแล เพราะปกติทีเมอัสจะดูแลอยู่ แต่ว่าตอนนี้นั้นกลับเป็นเด็กสาวที่ดูขี้อายนั้นดูแลแทน หลังจากที่คุยกันจึงทำให้เรารู้ว่าเธอนั้นมีชื่อว่าซูโครส โดยเธอนั้นได้บอกเหตุผลที่เธอมาดูร้านแทนทีเมอัส เพราะว่าเขานั้นได้เดินทางไปยังดากอนสปายหรือภูเขาน้ำแข็งในเมืองมอนสเตดนั่นเองครับเพื่อช่วยเหลืออัลเบโดในการทดลองการเล่นแร่แปรธาตุสำหรับใครที่ไม่รู้จักอัลเบโดนะครับอัลเบโดเนี่ยเป็นหัวหน้าหน่วยนักเล่นแร่แปรธาตุแล้วก็เป็นหัวหน้าหน่วยนักสำรวจของกองอัศวินฟาวานิอัสนะครับเมื่อได้คุยกันสักพักซูโคสจึงได้รู้ว่าเราคืออัศวินผู้ทรงเกียรติของมอนสเตดเธอจึงขอให้เรานั้นไปช่วยเหลืออัลเบโดในการทดลองของเขาเนื่องจากตอนนี้อัลเบโดนั้นกำลังอยู่ในช่วงติดขัดของการทดลองเมื่อเราเดินทางมาถึงดากอนสปายเราก็ได้เจอเข้ากับบาบาร่าที่ในตอนนี้นั้นเหมือนเธอกำลังเดินทางมาที่นี่เพื่อตามซิสเตอร์คนหนึ่งอยู่จากการแอบฟังของเราทำให้รู้ว่าซิสเตอร์คนนั้นมีชื่อว่าโรซาเรียเหตุผลที่บาบาร่ามาตามโรซาเรียเพราะว่าตอนนี้ทางโบสถ์มีการจัดร้องเพลงประสานเสียงของเหล่าซิสเตอร์เนื่องในกิจกรรมรำลึกแต่โรซาเรียนั้นมีงานอย่างอื่นที่ต้องทำในช่วงการสนทนานี้ทำให้เรารู้นะครับว่าซิสเตอร์ในมอนสเตดนั้นอาจมีงานเบื้องหลังอยู่ก็ได้ครับหลังจากนั้นโรซาเรียจึงบอกกับบาบาร่าว่าหากบาบาร่านั้นไม่รีบกลับไปยังมอนสเตดตอนนี้เธอนั้นอาจจะเข้าพิธีไม่ทันบาบาร่าจึงรีบกลับไปในขณะเดียวกันเราที่แอบฟังอยู่ก็โดนโรซาเรียจับได้เราได้บอกเหตุผลกับโรซาเรียว่าทำไมเราถึงมาที่ดากอนสปายเพราะว่าเรานั้นได้มาตามหาอัลเบโดเพื่อช่วยเหลืองานของเขาโรซาเรียนั้นจึงอาสาที่จะช่วยเราตามหาด้วยเนื่องจากเธอนั้นก็อยากรู้ว่าอัลเบโดนั้นกำลังทำอะไรอยู่หลังจากที่เดินทางมาได้ระยะหนึ่งเราก็ได้พบเข้ากับอัลเบโดที่กำลังวาดรูปอยู่โรซาเรียได้บอกกับเราว่าอัลเบโดนั้นเป็นคนที่ชอบวาดรูปอย่างมากแต่ที่แปลกก็คือสถานที่ที่เขาวาดรูปนั้นมีฮิริชูอยู่เต็มไปหมดเลยพวกฮิริชูนั้นสังเกตเห็นเราจึงได้เข้ามาจู่โจมหลังจากที่เราได้จัดการฮิริชูหมดแล้วอัลเบโดก็ได้เข้ามาบอกกับเราว่าทำไมเราจึงต้องทำให้พวกฮิริชูนั้นรู้ตัวด้วยทำให้เรารู้นะครับว่าอัลเบโดกำลังวาดภาพฮิริชูอยู่นั่นเองไพมอนจึงสงสัยครับเลยถามอัลเบโดว่าทำไมต้องวาดภาพพวกฮิริชูด้วยมันมีอะไรน่าสนใจอย่างนั้นเหรอเพราะว่าหน้าตาของพวกมันนั้นก็มันเหมือนกันหมดอัลเบโดจึงพาเราไปดูรูปที่เขาวาดและอธิบายว่าหนึ่งในฮิริชูที่เขาวาดนั้นมันพิเศษกว่าตัวอื่นทั้งความแข็งแกร่งทั้งสีของขนและอื่นๆและเขายังอธิบายเพิ่มเติมอีกว่าในวัฏจักรชีวิตโบราณนั้นคุณลักษณะพิเศษเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงวิวัฒนาการซึ่งวิวัฒนาการนั้นเป็นสิ่งที่เริ่มจากไม่มีจนถึงมีจากรู้จนถึงไม่รู้จากคำพูดของอัลเบโดนะครับทำให้เราพอจะรู้ได้แล้วนะครับว่าเขานั้นเป็นคนที่ฉลาดมากๆในขณะเดียวกันโรซาเรียนั้นได้บอกว่าในเมื่อเราเจออัลเบโดแล้วเธอจึงขอแยกตัวจากเราและด้วยคำพูดที่โรซาเรียพูดกับเราทำให้อัลเบโดรู้ว่าเรานั้นเป็นอัศวินผู้ทรงเกียรติเราจึงบอกอัลเบโดว่าซูโคสขอร้องให้เรามาช่วยเกี่ยวกับงานวิจัยของอัลเบโด อัลเบโดที่ได้ยินข่าวว่าเรานั้นเป็นคนที่มาจากต่างโลก เขาจึงบอกกับเราว่าเขานั้นมีสิ่งที่อยากให้เราช่วยเหลือ หลังจากนั้นอัลเบโดเขาได้แสดงพลังในการให้พลังงานกับสิ่งมีชีวิต
た方がいいかもね。例えば生命を目覚めさせ、この枯れた枝を再生させるんだ。
นั่นก็คือกิ่งไม้ครับ และทำให้มันเติบโตได้ แต่ปัญหาก็คือเขานั้นได้รับเมล็ดพันธุ์บางอย่าง ซึ่งมาจากต่างโลกเช่นเดียวกับเรา แต่วิธีเดียวกันนั้นก็ไม่สามารถที่จะทำให้เมล็ดพันธุ์ที่เขาได้จากต่างโลกนั้นเติบโตขึ้นได้ เขานั้นจึงขอสังเกตและศึกษาเราซึ่งมาจากต่างโลกเหมือนกัน ไม่แน่ว่ามันอาจจะช่วยให้เขานั้นเจอแรงบันดาลใจที่จะทำให้เมล็ดพันธุ์ที่เขาพบเจอนั้นงอกเงยได้อัลเบโดได้บอกกับเราว่าการทดลองนั้นอาจมีอันตราย แต่เขานั้นได้เตรียมพร้อมรับมือไว้แล้ว ในขณะเดียวกันโรซาเรียนั้นไม่ได้จากไปไหนครับ แต่เขากำลังเฝ้าดูเราและอัลเบโดอยู่ พร้อมกับสงสัยว่าผลการทดลองของเราทั้งสองคนนั้นจะส่งผลกระทบอะไรต่อเมืองมอนสตัดหรือไม่ ในระหว่างที่อัลเบโดจะทดสอบเราไพมอนนั้นสงสัยว่าเมล็ดพันธุ์ที่อัลเบโดมีนั้นหากเติบโตขึ้นมาแล้วมันจะเป็นอย่างไรอัลเบโดจึงบอกว่าผลลัพธ์นั้นไม่สำคัญเท่ากับวิธีการระหว่างทางหรอกกล่าวก็คือหากเราสามารถปลูกสิ่งมีชีวิตอื่นจากต่างโลกให้สามารถมีชีวิตได้ในทวีปเทรเวตได้แล้วก็ความรู้ของมนุษย์นั้นจะก้าวไปอีกขั้นหนึ่งเมื่อรู้ว่ามีวิธีการทำให้มีชีวิตแล้วหากเราต้องการจะสร้างสิ่งมีชีวิตก็ย่อมเป็นไปได้แต่หากเมล็ดพันธุ์ที่เก็บได้นั้นโตออกมาเป็นผลไม้อร่อยๆแล้วก็เราค่อยมาแบ่งกินกันนะอัลเบโดได้บอกกับไพมอนครับและอัลเบโดยังอธิบายต่ออีกว่างานวิจัยแรกของเขานั้นเป็นการวิจัยเกี่ยวกับพลังงานธาตุในทวีปเทรเวตหากผู้คนในโลกนี้ต้องการใช้พลังงานธาตุนั้นจำเป็นที่จะต้องมี vision แต่เรานั้นกลับไม่ต้องใช้อัลเบโดจึงถามเราว่าเรานั้นมีข้อแตกต่างจากคนอื่นในโลกนี้ตรงไหนเช่นเรามีอวัยวะอื่นที่คนอื่นไม่มีหรือเปล่าอย่างเช่นหัวใจดวงที่2หรือกระเพาะอาหารอันที่4ซึ่งแน่นอนครับเราตอบว่าไม่มีและเขายังถามต่ออีกครับว่าเราและไพมอนนั้นมีการเชื่อมต่อถึงกันหรือไม่หรือว่าไพมอนนั้นได้ให้พลังงานธาตุกับตัวเราหรือเปล่าซึ่งก็แน่นอนอีกครับเราตอบไปว่าไม่มีแต่จากข่าวลือที่อัลเบโดได้ยินมาครับพลังของไพมอนสามารถทำลายหินหนา10 เมตรได้และยังสามารถทำให้น้ำตกที่หมู่บ้านสปริงเวลนั้นไหลย้อนกลับขึ้นไปได้เลยจากบทสนทนาสักครู่นะครับทำให้เรารู้นะครับว่าชาวเมืองมอนสเตดเนี่ยชอบใส่สีเรื่องเล่าพอสมควรเลยครับเมื่ออาเบโดได้คำตอบที่ต้องการแล้วเขาจึงสรุปว่าลักษณะทางกายภาพของเรานั้นไม่ได้มีข้อแตกต่างอะไรเลยกับคนในโลกใบนี้ดังนั้นเขาจึงอยากทดสอบพลังงานธาตุที่ไม่รู้ที่มาที่ไปของเราโดยการให้เรานั้นจัดการกับเหล่าสลามหลังจากที่เราทำการจัดการเหล่าสลามเรียบร้อยแล้วอาเบโดก็ได้ข้อสรุปว่าพลังงานการไหลเวียนของธาตุของเรานั้นเป็นปกติไม่ได้มีอะไรพิเศษเมื่อการทดสอบการไหลเวียนของธาตุภายนอกสำเร็จแล้วนั้นเขาจึงจะพาเราไปทดสอบการไหลเวียนของธาตุภายในต่อโดยอัลเบโดนั้นจะสร้าง potion ที่สามารถรวบรวมพลังงานธาตุได้และจะให้เราดื่มหากมีพลังงานธาตุเก็บสะสมไว้ในร่างกายของเราน้ำยา potion นั้นจะทำให้เกิดปฏิกิริยาธาตุได้ซึ่งอาจฟังดูน่ากลัวนะครับแต่อัลเบโดบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงมันจะมีแค่อาการผะอืดผะอมนิดหน่อยเท่านั้นเองแต่จะไม่มีผลอันตรายต่อร่างกายและถือว่าเป็นการทดสอบร่างกายของเราด้วยนั่นเองครับดังนั้นอัลเบโดจึงพาเราไปที่แคมป์ที่เขาใช้ทดลองในระหว่างทางนั้นเขาให้เราเก็บ Star Silver ซึ่งเป็นแร่หายากที่พบได้ใน Dragon Spire เท่านั้นมันเป็นสิ่งที่ใช้ในการเร่งปฏิกิริยาสำหรับน้ำยา potion ที่เรากำลังจะใช้ครับหลังจากนั้นเราจึงเดินทางกันมาถึงแคมป์ของอัลเบโด เขาได้บอกว่าตอนนี้เขากำลังอยู่ในระหว่างการเตรียมยาอยู่ ระหว่างที่เรารอยานั้น เขาได้พาเรามาดูผลการทดสอบที่เขาได้รวบรวมจากการทดสอบเราเมื่อสักครู่ครับ ในระหว่างนั้นเราได้พบเข้ากับทีเมอัส อาบิโดแนะนำว่าเขานั้นเป็นผู้ช่วยงานวิจัยในครั้งนี้ ทีเมอัสนั้นได้รวบรวมข้อมูลที่ทดสอบเรา แล้วนำมาแปะไว้บนกระดาน โดยสมมติฐานของทีเมอัสที่ได้บอกกับเรานั้นก็คือ เรานั้นมีลักษณะเหมือนกับสลาม เพราะว่าสลามนั้นใช้พลังงานธาตุได้โดยไม่ต้องมี vision ซึ่งเรานั้นก็เช่นกัน แต่อาเบโดนั้นแย้งว่าสลามนั้นมีลักษณะทางกายภาพทั้งหมดล้วนประกอบมาจากธาตุ กล่าวก็คือมันเป็นสิ่งมีชีวิตธาตุนั่นเองครับ หากอยากเปรียบเทียบนั้นควรที่จะเปรียบเทียบไคโรรีจิสไวหรือไม่ก็วูฟเปอร์ฟลาวเวอร์อาจจะเป็นการเปรียบเทียบที่ดูดีกว่า แต่การย้อนกลับไปดูวิวัฒนาการของพืชและสัตว์อาจจะต้องย้อนกลับไปศึกษาตั้งแต่ต้นกำเนิดโลก และจากข้อมูลเรานั้นมาจากต่างโลก หากเรานั้นสามารถใช้พลังงานธาตุโดยไม่ต้องมี vision กับคนบนโลกนี้กลับต้องใช้ vision เพื่อใช้พลังงานธาตุ ความสัมพันธ์บางอย่างของการวิวัฒนาการของต่างโลกกับโลกเทรเวตนั้น เราควรเริ่มศึกษาจากส่วนนี้ ทีมิอัสนั้นรู้สึกว่าตัวเองกำลังมาผิดทางจึงขอบคุณอาเบโดที่ชี้ทางที่ถูกต้องให้กับเขา เขาจึงขอเวลารวบรวมข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อศึกษาต่ออาเบโดนั้นจึงปล่อยให้ทีมิอัสจัดการ ในระหว่างนั้นยา potion ก็สำเร็จพอดีอาเบโดนั้นทำการทดลองดื่มยาเองก่อน เพื่อดูผลว่ายานั้นเป็นยังไง ก่อนที่จะให้เราดื่ม จากนั้นเขาจึงบอกว่ามันพร้อมดื่มแล้ว เราจึงได้ทำการดื่มน้ำยานั้นลงไป เมื่อเราดื่มเข้าไปแล้วทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่ากำลังโดนเผาอยู่อาเบโดนั้นบอกว่านี่เป็นผลลัพธ์ปกติและเป็นผลลัพธ์ที่ดี ซึ่งน้ำยา potion นั้นจะดึงพลังงานธาตุเข้าร่างกาย จึงเกิดปฏิกิริยาต่อต้าน ถ้าการไหลเวียนของธาตุนั้นไม่ถูกปิดกั้น ก็จะรู้สึกไม่สบายตัวแบบนี้ มันจะรู้สึกแบบนี้แค่ชั่วคราวครับ รอให้การไหลเวียนของธาตุหยุดลงก็จะเสร็จสิ้นแล้ว จะไม่มีผลอันตรายต่อร่างกายอย่างแน่นอน ไพมอนจึงบอกกับอาเบโดว่าเมื่อรู้ว่ามีผลลัพธ์จะเป็นอย่างนี้แล้วทำไมอาเบโดนั้นถึงได้ดื่มน้ำยา potion ก่อนเรา อาเบโดจึงบอกว่าเขานั้นจะไม่ให้ตัวอย่างทดลองที่เขาทดลองนั้นเป็นอันตรายอย่างเด็ดขาด จากผลการทดลองนั้นอาเบโดได้บอกกับเราว่าเรานั้นไม่ได้มีอะไรพิเศษกว่าคนในทวีปเทเวตเลย ในระหว่างนั้นทีมิอัสก็ได้เข้ามารายงานเกี่ยวกับการสรุปข้อมูลของเขา และบอกว่าจะทำการศึกษาทฤษฎีที่เกี่ยวกับที่มาที่ไปของพลังของเรา ว่าทำไมถึงใช้พลังงานธาตุได้อาเบโดนั้นจึงปล่อยให้ทีมิอัสศึกษาต่อไป จากนั้นอาเบโดจึงได้ทำการทดลองกับเราต่อ โดยเขาจะทดสอบว่าเรานั้นมีพลังพิเศษอื่นที่คนบนโลกเทเวตนี้ไม่มีหรือเปล่า เขาได้บอกกับเราว่าให้เรานั้นลองหักเสาต้นยักษ์หน้าแคมป์ดู แต่ก็เช่นเดิมครับ เรานั้นบอกกับเขาว่าเราไม่สามารถทำได้อาเบโดจึงให้เราลองทำอาหารโดยให้เรานั้นผสมพลังงานธาตุลงไปด้วย เมื่อเราปรุงอาหารสำเร็จมันก็กลายเป็นแค่อาหารธรรมดาอาเบโดจึงบอกว่าเขาได้ทำของทดลองนั้นกระจายอยู่เต็มแคมป์ให้เราลองใช้พลังงานธาตุสัมผัสดู เพื่อตามหาของต่างๆ ของเขาที่ทำหล่นไว้ เมื่อเราตามหาของสำเร็จแล้วอาเบโดสรุปว่าการใช้จิตสัมผัสธาตุของเรานั้นก็ไม่ถือว่าแปลกสำหรับทวีปเทรเวตมีแต่เพียงพลังที่อาเบโดไม่เคยเห็นเท่านั้น จึงจะช่วยในงานวิจัยของเขา จากนั้นอาเบโดจึงทำการทดสอบร่างกายและสติปัญญาของเรา โดยการทดสอบร่างกายนั้น เขาจะให้เราขึ้นไปอยู่บนยอดเขาสูงและกระโดดร่อนลงมาถึงพื้นข้างล่าง เมื่อเราทำการทดสอบเสร็จสิ้นแล้วอาเบโดบอกว่าผลการทดสอบของเรานั้นทำให้เขานั้นอึ้งอย่างมาก เพราะว่าสถิติและรายการต่างๆของเราที่ทำการทดสอบนั้น มันมีค่ามากกว่าค่ามาตรฐานทั่วไปของชาวมอนสเตดทั้งหมด จากนั้นเราจึงมาทดสอบสติปัญญา โดยการแก้ไขปริศนาของโบราณสถานใก ล้ๆนี้ เมื่อเราทำการแก้ไขปริศนาสำเร็จเราก็ได้พบกับอักษรโบราณอัลเบโดได้อธิบายว่าอักษรโบราณนี้เราสามารถค้นพบมันได้ทั่วทั้งทวีปเทรเวสซึ่งมันเต็มไปด้วยปริศนา แต่ที่น่าแปลกก็คือทำไมต้องมาเขียนอักษรโบราณไว้ตรงนี้ด้วยอัลเบโดนั้นบอกว่าเรื่องตัวอักษรนั้นขอพักไว้ก่อนหากการวิจัยที่เขาวิจัยอยู่ในตอนนี้เสร็จสิ้นแล้วเขาจะมาตรวจสอบอีกรอบหนึ่งหลังจากนั้นอัลเบโดจึงขอตัวกลับแคมป์เพื่อที่จะไปศึกษาข้อมูลทั้งหมดที่ได้มาในระหว่างที่เรากำลังจะตามอัลเบโดไปที่แคมป์นั้นโรซาเลียที่ตามดูเรากับอัลเบโดอยู่ก็ได้เข้ามาคุยกับเราโรซาเลียนั้นกลัวว่าการทดลองของอัลเบโดนั้นจะเปลี่ยนให้เรากลายเป็น monster ขึ้นมาตรงนี้เรายังไม่รู้นะครับว่าทำไมเธอถึงคิดแบบนี้เธอยังได้บอกกับเราอีกว่าเธอได้ตรวจสอบรอบๆนี้หมดแล้วแต่สิ่งเดียวที่เธอไม่สามารถยืนยันได้ก็คือตัวอักษรโบราณเหล่านี้นั่นเองครับ และก่อนที่จะแยกย้ายจากกันโรซาเลียนั้นได้เตือนเราด้วยความเป็นห่วงว่าอย่าเชื่ออัลเบโดมากจนเกินไปอย่างน้อยก็อย่าทำอะไรไม่คิดหน้าคิดหลังแบบนี้อีกคงจะหมายถึงการดื่มน้ำยา potion แปลกๆนะครับจากนั้นเธอจึงเดินทางจากไปหลังจากนั้นเราจึงได้เดินทางไปหาอัลเบโดที่แคมป์เมื่อเราเดินทางมาถึงเราจึงได้เข้าไปคุยกับอัลเบโดเกี่ยวกับการทดลองเขาได้สรุปออกมาว่าเรานั้นเหมือนกับคนที่โลกเทรเวตอย่างมากแต่ที่น่าแปลกใจก็คือเรากลับได้รับการยอมรับจากโลกเทรเวตซึ่งต่างจากเมล็ดพันธุ์ที่เขาเก็บได้ต้นกำเนิดจากเมล็ดพันธุ์นี้ก็มาจากต่างโลกเหมือนกับเราแต่กลับไม่สามารถมีชีวิตอยู่บนโลกเทรเวตได้แต่เมื่อสังเกตกับเราแล้วแต่เมื่ออาเบโดนั้นได้สังเกตเราในหลายๆมุมมองแล้วเขาได้คิดค้นพลังใหม่หรือก็คือทฤษฎีใหม่ขึ้นมาซึ่งพลังที่เขาใช้นั้นเลียนแบบมาจากการมีชีวิตของเราครับซึ่งพลังนั้นสามารถอยู่ได้เพียงแป๊บเดียวก็สลายไปถ้าหากเปรียบเทียบกับเราซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตจากต่างโลกบางทีเราอาจจะหายไปตอนไหนก็ได้หลังจากนั้นอาเบโดจึงขอบคุณเราที่ช่วยเขาในการทดลองแต่หลังจากที่เราจากไปอาเบโดนั้นไม่ได้บอกเกี่ยวกับการทดลองทั้งหมดของเราโดยสิ่งที่หลงเหลือจากการทดลองของเราก็คือก้อนสีดำๆแปลกๆที่อยู่ในขวดโหลและเขายังบอกกับตัวเองอีกว่าเราและเขานั้นเป็นวัสดุที่ยังไม่รู้อนาคตและนี่ก็เป็นคำพูดของอาเบโดครับถ้าหากวันไหนฉันนั้นสูญเสียการควบคุมและต้องการจะทำลายมอนสเตอร์หรือต้องการจะทำลายทุกๆสิ่งแล้วแล้วก็เธอจะช่วยหยุดฉันได้ไหม หลังจากที่แยกกับอัลเบโดมานะครับเราก็ได้เดินลงมาจากดากอนสปาและได้พบกับซูโครสครับเธอได้บอกว่าเธอกับทีเมอัสนั้นกำลังช่วยอัลเบโดรวบรวมข้อมูลงานวิจัยอยู่ตอนนี้ทีเมอัสได้กลับไปที่มอนสเตดแล้วซูโครสได้บอกว่าในตอนนี้เธอกำลังเดินทางตามหาความลับบางอย่างอยู่โดยเธอได้สงสัยว่าอัลเบโดอาจารย์ของเธอนั้นปิดบังเรื่องราวบางอย่างกับเธอและทีเมอัสซึ่งเป็นลูกศิษย์ทั้งคู่ โดยเธอได้คาดเดาว่ามันจะต้องเกี่ยวกับการเล่นแร่แปรธาตุเจ๋งๆอย่างแน่นอน เธอจึงขอให้เราเข้าไปสืบให้หน่อยว่าความลับที่อัลเบโดปิดบังนั้นคืออะไร ซึ่งจากคำพูดของโรซาเลียและคำขอร้องของซูโคนะครับ มันจึงทำให้เรานั้นเองก็อยากจะรู้ถึงความลับของอัลเบโดครับ เราจึงตกลงที่จะไปสืบข้อมูลให้ เมื่อคิดได้ดังนั้นเราจึงเดินทางไปหาอัลเบโดที่แคมป์ของเขาครับ เมื่อมาถึงแคมป์เราจึงได้ถามอัลเบโดตรงๆเลยครับว่าความลับของเขานั้นคืออะไรกันแน่ ตรงส่วนนี้จะมี2 choice ให้เลือกนะครับ แต่ผมเลือกที่จะตอบไปตรงๆ เกิดจากการที่กดเร็วเกินไปนั่นเองครับ เพื่อนๆเลือกข้อไหนแล้วเป็นยังไงก็ บอกผมใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับว่ามันจะต่างกันหรือเปล่าอัลเบโดนั้นไม่ได้พูดอะไรต่อครับแต่เขานั้นได้มีธุระกับเราอยู่พอดีเขานั้นได้โยนดาบเล่มหนึ่งให้กับเราโดยดาบนั้นมีรูปทรงแปลกๆและมีสีม่วงอัลเบโดได้บอกกับเราว่ามีเพียงเราคนเดียวเท่านั้นที่สามารถใช้ดาบเล่มนี้ได้เราและไพมอนจึงสงสัยและได้ถามไปครับว่าทำไมเราถึงใช้ดาบเล่มนี้ได้เพียงคนเดียวอัลเบโดจึงได้อธิบายว่าดาบเล่มนี้นั้นมีคำสาปอยู่แต่เรานั้นเป็นคนเดียวที่จะไม่ถูกคำสาปเขาจึงขอให้เรานั้นช่วยจากนั้นเราจึงได้ลองใช้ดาบที่อัลเบโดให้มากับมอนสเตอร์แถวๆนั้นครับในระหว่างที่เรากำลังทดสอบดาบอยู่นั่นเองก็ได้มีโจรปล้นสุสานเข้ามาบอกเราและอัลเบโดว่าเป็นหัวขโมยครับเมื่อเราจัดการเหล่าโจรสำเร็จแล้วเราจึงถามความจริงกับอัลเบโดเขาจึงได้อธิบายกับเราว่าเมื่อไม่นานมานี้กองอัศวินได้ทำการจับโจรล่าสมบัติได้กลุ่มหนึ่งที่นอกมอนสเตดส่วนของที่ถูกขโมยมานั้นก็ได้ถูกยึดไว้ดาบเล่มนี้เองก็เป็นหนึ่งในดาบที่ถูกยึดมาเช่นกันแต่เมื่อปล่อยทิ้งไว้นานๆนั้นก็ไม่มีใครมาขอรับคืนและถูกทิ้งไว้ที่ห้องเก็บของมาตลอดและดาบเล่มนี้นั้นเป็นดาบที่เก่ามากถ้าหากไม่เอามาแปลธาตุแล้วก็คงจะไม่สามารถทำอะไรอย่างอื่นได้และในระหว่างที่อัลเบโดนั้นนำมันมาแปลธาตุอยู่นั่นเองเขาก็ได้พบเข้ากับที่มาที่ไปของมันดาบเล่มนี้นั้นถูกตีขึ้นโดยช่างตีเหล็กผู้ล่วงลับมันคือดาบวิเศษในตำนานในตำนานนั้นกล่าวไว้ว่าช่างตีเหล็กเมื่อตีดาบเล่มนี้สำเร็จนั้นเขาก็ได้หายตัวไปพร้อมกับตัวดาบมีความเป็นไปได้ว่าโจรนั้นจะขโมยดาบเล่มนี้ไปโดยอัลเบโดได้เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับดราก้อนสปายให้เราฟังว่าในอดีตมีมังกรดำนามว่าดูลินมันได้คุกคามมอนสเตอร์แต่ก็ได้ถูกเทพบาบาสฮอตและมังกรดาวลินจัดการเมื่อหลายร้อยปีก่อนโดยศพของดาวลินนั้นได้ตกลงมาอย่างภูเขาน้ำแข็งแห่งนี้ซึ่งอาจจะเป็นความตั้งใจของเทพบาบาทอสที่ให้ศพดูลินนั้นตกลงมาในที่ที่เป็นน้ำแข็งเพื่อที่จะยับยั้งเชื้อโรคด้วยน้ำแข็งนั่นเองครับและวัสดุที่ตีดาบเล่มนี้ขึ้นมานั้นก็น่าจะมาจากเศษซากของดูลินโดยการนำดวงตากรงเล็บและเกล็ดของมันมาบดเป็นผงและเคลือบไปที่ตัวดาบเท่านี้พลังของดูลินก็จะเข้าไปอยู่ในดาบและนี่ก็เป็นที่มาของพลังที่มีในดาบเล่มนี้และจากการสันนิษฐานของอาเบโดเมื่อช่างตีดาบสร้างดาบเล่มนี้สำเร็จนั้นเขานั้นจะต้องนำดาบไปลองเองแน่ๆและเมื่อใช้ดาบเล่มนี้พลังงานความชั่วร้ายที่มีจากมังกรดูลินก็จะไหลเวียนเข้าสู่ร่างกายทันทีและนี่ก็อาจเป็นสาเหตุของการหายตัวไปของช่างตีดาบนั่นเองครับเราที่สามารถชำระล้างหยดน้ำตาของดาวลินที่เปื้อนคำสาปได้จึงไม่ได้รับผลกระทบจากดาบอีกทั้งเราอาจจะยังสามารถชำระล้างคำสาปของดาบเล่มนี้ได้อีกด้วยและนี่จึงเป็นสาเหตุที่มีเพียงแต่เราคนเดียวเท่านั้นที่สามารถใช้ดาบเล่มนี้ได้ดาบเล่มนี้นั้นตอนนี้อ่อนแออย่างมากมันสามารถดูดซับพลังงานได้กล่าวก็คือมันเปรียบเสมือนสิ่งมีชีวิตที่สามารถเติบโตได้เรื่อยๆนั่นเองครับอัลเบโดจึงขอให้เรานั้นนำดาบเล่มนี้ร่วมผจญภัยไปกับเราด้วยเพื่อที่จะทำให้ดาบเล่มนี้นั้นเติบโตขึ้นเรื่อยๆเพื่อพิสูจน์ข้อสันนิษฐานต่างๆนั่นเองครับโอเคก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับบทชอค์ขาวและมังกรดำใน EP ที่ 1สำหรับ EP นี้นะครับจะเป็นการปูเนื้อเรื่องให้เรารู้จักตัวละครใหม่ๆ3ตัวหลักๆนะครับซึ่งนั่นก็คืออาเบโดโรซาเรียและซูโครสโดยอัลเบโดเนี่ยตอนนี้เป็นคนที่มีความลับมากที่สุดเลยครับเราก็ยังไม่รู้นะครับว่าเขาเนี่ยเป็นคนดีหรือคนเลวส่วนโรซาเรียเองเนี่ยก็เช่นกันครับในตอนนี้เราก็ยังด่วนสรุปไม่ได้นะครับว่าเขาทั้งสองคนเนี่ยมีจุดประสงค์มุ่งร้ายอะไรต่อมอนสเตดหรือเปล่าหรือว่าต้องการอะไรกันแน่อีกทั้งยังเกี่ยวกับความลับของดาบที่ตีขึ้นมาจากร่างกายของดูลินนั่นเองครับเราก็ยังไม่รู้นะครับว่าดาบเล่มนี้จะนำภัยพิบัติหรือว่านำหายนะอะไรมาหรือเปล่าและที่สำคัญเลยครับเรื่องราวต่างๆที่อยู่ในโบราณสถานภายในดราก้อนสปายนะครับผมได้ทำการรวบรวมข้อมูลมาได้ ระดับหนึ่งแล้วครับ ถ้าเกิดผมรวบรวมข้อมูลได้ทั้งหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปแยกนะครับ ตอนนี้ก็จะอยู่ในซีรีส์ของชอค์ขาวและมังกรดำไปก่อนนะครับ โอเคครับ และถ้าหากคลิปนี้ตกหล่นตรงส่วนไหนหรือผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะครับ และถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับ EP นี้ สวัสดีครับ